สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> ตัวจริงเสียงจริงก็ต้องตบมือนะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วเนาะก็จะประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 หลายๆ คนกำลังมองหาตัวเลขสวยๆ เพื่อจะเอาไว้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และจะเอาไปเสี่ยงดวงกันอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้พี่เป้มีอีกหนึ่งแนวทางมาฝากกับทุกคน เน้นย้ำนะคะว่า คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไร เป็นเพียงแค่การแบบความชื่นชอบส่วนบุคคลเท่านั้น อยู่ที่ดวงไผดวงมันมันไผมันมัน แต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใด พี่เป้ก็ขอให้พี่น้องสุขุสุคนมีโชคนะคะ ทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนเฮง ขอให้ทุกคนปัง ขอให้ทุกคนได้ และขอให้ทุกคนโดนตัวเลขสวยๆ วันนี้นะคะพี่เป้มี FC จากทางบ้านลุงนะคะ ลุงเชียงใหม่นะคะ ลุงเชียงใหม่ ส่งตัวเลขสวยๆ แบบอุ้ยแกจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ แกจัดหนักจัดเต็มมากเลยกับงวดนี้ที่แกส่งมาให้พี่เป้ดู พี่เป้ก็อึ้งไปเลยเฮ้ยใช่เหรอลุง แกบอกว่าใช่เป้เนี่ยชอบมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะชอบแบบลุงหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยนะ แกเป็น FC แบบเก่าดั้งเดิม พี่เป้เคยทำคลิปแกและแกก็ให้ตัวเลขแบบปังๆมาหลายงวดอยู่นะ แล้วก็นาน แล้วก็ทิ้งทวนนานไปเลย และงวดนี้แกก็ได้แบบว่า เนี่ยลุงเพิ่งไปหาเบอร์เป้มาอะไรเงี้ยเนี่ย ก็เลยได้ตัวเลขสวยๆ ก็เลยฝากมาให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทางบ้าน เผื่อเขาชอบอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนดูนี่ค่ะ 89 89 แบบหางเดียวเน้นๆ สุด 10 ใบ สุด 5 ใบ 3 ใบ 4 ใบ มีเบิด อันนี้นะแกบอกว่าอันนี้นะแค่น้ำจิ้มเด้ อันนี้นะแค่น้ำจิ้มนะเป้ ลุงอ่ะก็คือแบบว่ามีรัฐบาลบ้าง แล้วก็ที่สำคัญมีเอกชน <laughs> อุ้ยลุงบ่ต้องเว้าก็ได้ดอกเอกชนลุงนะว่าซั่นแหละ มีเอกชน เอกชน <laughs> เอกชนเด้อท่าน <laughs> เอ้ยยังไงหลุยปุด เอกชนบ่แม่นเอกชน <laughs> <laughs> ว้าวกันไหนเนาะพี่น้องเนาะว้าวผู้เดียวหัวผู้เดียว <laughs> กระจายไปเลยนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเขาพวกกันคลิปหน้าขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะไปแล้วเอกส้นไปแล้ว <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะไปเลยเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวไปหัวผู้เดียวก่อน <laughs> ไอ้ที่หัวเราะนี่ไม่ได้หัวเราะคนเดียวนะมีคนนั่งอยู่ตรงหน้าพี่เป้ด้วยมีคนนั่งอยู่หลังกล้องด้วยแล้วมันก็ แย่พี่เป้ด้วยเนี่ยไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้า8998ชอบตามไม่ชอบผ่านค่ะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ